ในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับในช่วงกลางวัน คือไปแบบร้อนใจ พระพุทธเจ้าก็เลยถามพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าทำไมมาแต่หัววันมีความร้อนใจอะไรจึงได้รีบมา พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยเล่าเรื่องข้าบดีที่เป็นเศรษฐี พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็ไปขนสมบัติ เพราะว่าข้าบดีเศรษฐีเนี่ยไม่มีบุตรคือไม่มีลูกที่จะรับมรดก สมัยพุทธกาลเมื่อไม่มีบุตรหรือไม่มีลูกที่จะรับมรดก กษัตริย์พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยไปเอามรดกของข้าบดีเศรษฐีเนี่ยมาไว้ในพระราชวัง พอเอาทรัพย์สมบัติไปไว้ในพระราชวังเสร็จก็รีบมาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เล่าให้พระพุทธเจ้าฟังว่าเงินอย่างเดียวรูปิยะเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเกิดความสงสัยว่าทำไมข้าบดีผู้ที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเวลาที่บริโภคอาหารกินแต่ปลายข้าวกับน้ำส้ม ไม่น้อมไปกินอาหารที่ดีๆเลย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็สงสัยว่าเป็นถึงเศรษฐีทำไมเวลาที่กินอาหารหรือบริโภคอาหารเนี่ยไม่ใช้เงินใช้ทองทำไมไปบริโภคปลายข้าวกับน้ำส้มพระอูม และก็พระเจ้าปเสนทิโกศลก็สังเกตดูว่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่ข้าบดีเศรษฐีใช้ก็เป็นเสื้อผ้าที่เป็นผ้าหยาบที่ตัดกันเป็นสามชิ้นปะเย็บไม่ได้ใส่ผ้าที่เป็นเนื้อละเอียดเนื้อประณีต แล้วรถยนต์ของท่านข้าบดีเศรษฐีเนี่ย ก็เป็นยานพาหนะเป็นรถที่เก่าๆ ก็เอาใบไม้มาทำเป็นหลังคากันเป็นร่มบังแดด ซึ่งจะไม่น้อมไปบริโภคของดีเลย ทั้งอาหารการกินทั้งเสื้อผ้าทั้งยานพาหนะ เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลสงสัยพระเจ้าก็เลยตรัสเล่าให้ฟังว่าข้าบดีเศรษฐีคนเนี้ยในสมัยอดีตกาลเนี่ยท่านเคยสั่งให้คนในบ้านจัดอาหารใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ครั้นถวายเสร็จแล้วก็เกิดความเสียดาย เกิดความคิดอาหารที่ใส่บาตรเนี่ยเราน่าจะเก็บไว้ให้ทาสหรือกรรมกรบริโภคยังจะดีกว่า เกิดความคิดเสียดายในทานที่ให้ไป นี่คือบาปกรรมของท่านข้าบดีเศรษฐีที่เคยทำเอาไว้ และนอกจากนี้อีกกรรมหนึ่ง พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าข้าบดีคนนี้ก็ยังเคยปลงชีวิตคือฆ่าลูกของพี่ชายของตัวเอง เพราะแย่งทรัพย์สมบัติกัน พี่ชายก็มีแค่ลูกคนเดียวด้วย พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าวิบากกรรมที่ข้าบดีเศรษฐีคนนี้เคยทำเคยใส่บาตรหรือถวายอาหารกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยวิบากกรรมนั้นทำให้เศรษฐีเนี่ยไปเกิดเป็นเทวดาเจ็ดครั้ง แล้วก็ยังมีส่วนกรรมที่ยังเหลือยังไม่หมด ก็ กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกเจ็ดครั้งถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เศษกรรมเกิดเป็นเศรษฐีทั้งเจ็ดครั้งพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าจิตของเศรษฐีไม่น้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีวิบากกรรมเกิดจากการให้ทานแล้วเสียดายจิตใจของเศรษฐีไม่น้อมไปเพื่อบริโภคผ้าอย่างดีจิตใจของเศรษฐีนี้ก็ไม่น้อมไปเพื่อใช้ยานพาหนะอย่างดีและไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอย่างดีและอีกประการหนึ่งที่ท่านข้าบดีเศรษฐีเนี่ยที่เคยทำไว้ก็คือไปฆ่าลูกชายของพี่ชายตัวเองพี่ชายก็มีลูกแค่คนเดียวเพราะการแย่งทรัพย์สมบัติกันด้วยวิบากกรรมนั้นของเศรษฐีผู้เจ้าบอกว่าทำให้เศรษฐีนั้นตกลงไปในนรกหลายพันปีหลายแสนปีด้วยกันและเมื่อออกจากนรกพอมาเกิดเป็นเศรษฐีก็เลยไม่มีบุตรรับมรดกทรัพย์สมบัติก็เลยถูกพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยขนเข้าไปในคลังหลวงเป็นครั้งที่เจ็ดพระพุทธเจ้าก็บอกกับพระเจ้าประเสนทิโกศลว่าข้าบดีเศรษฐีเนี่ยบุญใหม่เนี่ยไม่ได้สะสมเอาไว้เพราะจิตใจเนี่ยไม่น้อมไปทำบุญในขณะนี้ในตอนนี้ ข้าบดีเศรษฐีเนี่ยถูกไฟเผาอยู่ในนรกอยู่พระเจ้าประเสนทิโกศลพอได้ฟังก็ตกใจก็คือคิดว่าท่านข้าบดีเศรษฐีเนี่ยมีเงินมีทองมากมายแต่พอตายไปกลับไปตกนรกเฉยเลยมีเงินทองมากมายแต่ไม่มีโอกาสที่จะสร้างกรรมที่เป็นกรรมดีไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้พอตายไปถึงแม้จะจนจะรวยนี้ถ้าไม่ได้ทำบุญเอาไว้ ก็ตายไปก็ต้องตกนรกพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าข้าวเปลือกทรัพย์สินเงินทองหรือข้าวของที่หวงแหนอย่างใดอย่างหนึ่งที่เรามีอยู่หรือแม้แต่ทาสกรรมกรคนใช้ และผู้อยู่อาศัยหรือเป็นสามีภรรยาของเราทั้งหมดเนี้ยเราไม่สามารถที่จะพาเขาเอาไปด้วยได้เราจำเป็นต้องทิ้งทุกอย่างไว้ในโลกนี้พระพุทธองค์ก็ย้ำกับพระเจ้าประเสนทิโกศลว่าบุคคลทำกรรมใดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจกรรมนั่นแหละย่อมจะเป็นของของเขาและเขาย่อมเอาพากรรมนี้ไปกรรมนี้ย่อมติดตามเขาไปเหมือนกับเงาติดตามตัวฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสเตือนเพราะเหตุนั้นนะบุคคลควรทำกรรมดีสั่งสมไว้ในสัมปรายะในชาติหน้าเผื่อไว้ชาติหน้าชาตินี้ไม่หลุดพ้นเพราะอะไรเพราะพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าบุญทั้งหลายเนี่ย ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าแม้แต่ท่านข้าบดีเศรษฐีเงินทองเยอะแยะมากมายแต่ไม่เสียสละทรัพย์ทำบุญเลยขี้เหนียวขนาดไหนคิดดูแล้วกันมีเงินตั้งสิบล้าน รถก็เอาใบไม้มามุงหลังคาเสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้าปะสามชิ้น อาหารก็กินปลายข้าวกับน้ำส้มจิตไม่น้อมไปเพราะว่าให้ทานไปแล้วเสียดายทรัพย์ คนที่ให้ทานไปแล้วสละได้นะ ไม่เสียดายทรัพย์นะ คนคนนั้นจะได้บริโภคอาหารอย่างดี จะได้บริโภคข้าวอย่างดี จะได้บริโภคกามคุณห้าอย่างดี ได้บริโภคยาน เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องนุ่งห่มอย่างดี แต่ด้วยความเสียดายเห็นไหมท่านข้าบดีเศรษฐีแค่แวบเดียว ให้ทานไปแล้วจิตใจกลับมาคิดเอาทานไปให้ข้าทาสบริวารดีกว่าเรียบร้อยเลย อุตส่าห์ให้ทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ไปเกิดเป็นเทวดาถึงเจ็ดครั้งนะ และเศษกรรมที่เหลือก็ยังมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดครั้ง เป็นเศรษฐีทั้งเจ็ดครั้ง แต่ไม่มีโอกาสทำบุญเลย โดนริบทรัพย์ทั้งเจ็ดครั้ง พอมานั่งพิจารณาดูก็จะรู้ว่าคนที่ไม่มีลูกอย่างท่านเศรษฐีเนี่ยไม่มีลูก เพราะไปฆ่าลูกชายของพี่ชายตัวเอง ทุกชาติที่เกิดมาเจ็ดชาติเลยไม่มีบุตรไม่มีลูกที่จะรับมรดก เห็นไหมเป็นเศรษฐีก็มีความทุกข์เป็นเพราะกรรม